ตอนอวสานละครสร้อยสบันงา ไม่คิดว่าเรตติ้งเท่านี้ แฟนละครใจหาย ไม่คิดว่าเรตติ้งจะแค่นี้ ตอนอวสานละครสร้อยสบันงา ที่คู่พระนาง นายณภัทรใบเฟิร์นพิมพ์ชนก ลุ้นเป็นคู่จริง ลาจอไปเรียบร้อยแล้ว สำหรับละครพีเรียดรสเข้มข้นอย่างสร้อยสบันงาทางช่องสามนำแสดงโดย คู่จิ้นนายณภัทรและใบเฟิร์นพิมพ์ชนก โดยล่าสุดมีการเปิดเผยเรตติ้งตอนจบของเรื่อง ซึ่งออกอากาศในวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา โดยได้ไปที่ สามจุดห้า ลดลงจากตอนก่อนจบที่ได้ไป สามจุดหก แบบน่าเสียดาย เพราะก่อนหน้านี้ด้วยความเข้มข้นของละคร บวกกับเคมีของคู่จิ้นอย่างนายใบเฟิร์น น่าจะพาให้เรตติ้งพุ่งไปแตะที่สี่ได้ไม่ยาก แต่ก็ถือว่าพระนางทั้งคู่และทีมงานรวมถึงนักแสดงอื่นๆต่างก็ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างดีที่สุดแล้ว ทั้งนี้ใบเฟิร์นและนายได้โพสต์อำลาตอนสุดท้ายของสร้อยสบันงา อย่างซาบซึ้งโดยใบเฟิร์นโพสต์ว่า จบแล้วสร้อยสบันงาของพวกเรา หนูขอบคุณช่องสามคุณสมรักพี่ดิวพี่นกที่ให้โอกาสหนูได้มาร่วมงานด้วยนะคะ ขอบคุณพี่พี่ทีมที่น่ารักทุกท่าน คอยดูแลหนูกับปียาอย่างดีมาตลอดนะคะ มีแต่ของอร่อยเสียงหัวเราะและความหวังดีทุกวันที่ไปกอง ขอบคุณพี่ดูนพี่เก๋ผู้กำกับคนเก่งของพวกเราขอบคุณพี่พี่ทีมนักแสดงทุกท่าน อาจจะมีรูปไม่ครบแต่หนูโชคดีมากๆ ที่มีโอกาสได้ร่วมแสดงกับนักแสดงมากฝีมือทุกท่าน เป็นเกียรติกับหนูมากจริงๆค่ะ ส่วนอีกคน ขอบคุณนะคุณนายณภัทรคุณเป็นทุกอย่างของเราจริงๆ เป็นความสบายใจเป็นความเข้าใจผ่านทุกข์ผ่านสุขด้วยกันมายาวนาน ขอบคุณที่คอยดูแลทั้งเราและตัวละครของเรามาตลอดนะ พี่เพียรสุดท้ายนี้ขอบคุณงามนะที่ให้ใบได้ถ่ายทอดเรื่องราวชีวิตของงาม ใบมีความสุขทุกครั้งที่ได้ถ่ายทอดเรื่องราวของงามไม่ว่าจะเป็นช่วงวัยไหน ได้เรียนรู้และเติบโตไปพร้อมกับตัวละคร ด้านนายณภัทรเผยว่า ขอบคุณใบเฟิร์นพิมพ์ชนกคอยดูแลเป็นห่วง และคอยสนับสนุนกันมาตลอดในทุกเรื่อง ผมชื่นชมผู้หญิงคนนี้มากๆครับ ดีใจที่ได้อยู่ดูแล และได้รับความไว้ใจทำหน้าที่พี่เพียรให้กับน้องงามให้ดีที่สุดมาตลอด ขอบคุณจริงๆ สุดท้ายขอบคุณแฟนๆ ที่ค่อย support และติดตามสร้อยสบันงามาจนจบครับ ขอบคุณทุกคำติและคำชม ขอขอบคุณทุกท่าน ที่รับชมช่องข่าวสดไหมทันใจของพวกเราและอย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ